ชายคนนี้นะครับมีชื่อว่า tsutomu yamaguchi ซึ่งบางคนนะครับจะเรียกเขาว่าเป็นชายที่ดวงซวยที่สุดในโลกแต่บางคนก็อาจจะเรียกเขาว่าเป็นชายที่ดวงดีที่สุดในโลกก็ได้นั่นก็เพราะว่าชายคนนี้นะครับเป็นคนคนเดียวที่เคยโดนระเบิดนิวเคลียร์มาแล้วถึงสองลูกและก็รอดชีวิตมาทั้งสองครั้งด้วยซึโตมุนะครับเป็นชายญี่ปุ่นที่ทำงานเป็นวิศวกรออกแบบเรือบรรทุกน้ำมันซึ่งในวันที่หกสิงหาคมปีหนึ่งเก้าสี่ห้านั้นเขาได้ทำงานอยู่ที่เมือง Hiroshima มาเป็นเวลาสามเดือนแล้วและพร้อมที่จะกลับบ้านไปหาครอบครัวของเขาที่อีกเมืองนึงแต่ระหว่างที่เขาเดินกลับบ้านจากที่ทำงานอยู่นะครับเขาก็ได้ยินเสียงเครื่องบินรบลำหนึ่งและพอมองขึ้นไปเขาก็เห็นลูกระเบิดลูกหนึ่งค่อยๆตกลงมาตามด้วยแสงจ้าๆออกมาทำให้ซึโตมุรู้ว่าอันเนี้ยคือระเบิดประเภทหนึ่งจึงตัดสินใจกระโดดลงกลิ้งไปในหลุมที่อยู่ใกล้ๆและเอามือปิดตาปิดหูเอาไว้และทั้งหมดก็ตามด้วยเสียงตูมทำให้เขากระเด็นหมดสติไปยังไงก็ตามนะครับพอเขาฟื้นขึ้นมาเนี่ยเขาก็มีแผลเต็มตัวและมองไปไกลๆก็เห็นเป็นเมฆรูปเห็ดที่อยู่ไกลโพ้นแล้วก็ตัดสินใจตามหาเพื่อนร่วมงานของเขาแล้วก็หาที่หลบภัยค้างคืนต่อมาวันรุ่งขึ้นนะครับเขาก็ยังอยากจะกลับบ้านไปหาครอบครัวอยู่แล้วก็มีข่าวว่ามีรถไฟที่วิ่งพาเขากลับบ้านได้เขาก็ตัดสินใจขึ้นรถไฟข้ามคืนขบวนนั้นกลับเมืองบ้านเกิดของเขาเพื่อไปหาครอบครัวซึ่งพอถึงนะครับเขาก็เข้าโรงพยาบาลก่อนเพื่อทำแผลแล้วก็กลับบ้านไปหาลูกเมียให้เรียบร้อยพอถึงเช้าวันรุ่งขึ้นอีกทีนึงนะครับวันที่เก้าสิงหาคมซึโตมุที่เป็นคนขยันทำงานมากก็ตัดสินใจไปที่ทำงานของเขาและพอเจ้านายมาเห็นว่าเขามีแผลเต็มตัวนั้นเจ้านายก็ถามซึโตมุว่าเกิดอะไรขึ้นพอซึโตมุเล่าเรื่องให้ฟังเรื่องระเบิดยักษ์ลูกนี้นะครับเจ้านายของเขาไม่อยากเชื่อเลยว่าระเบิดลูกเดียวสามารถทำลายล้างได้มากขนาดนั้นซึ่งระหว่างที่ซึโตมุเล่าอยู่นั้นเขาก็มองเห็นว่ามีระเบิดอีกลูกหนึ่งค่อยๆหล่นลงมาจากเครื่องบินอีกแล้วทำให้ซึโตมุรู้แล้วว่าต้องทำยังไงก้มตัวหลบเหมือนเดิมแล้วก็ตูมซึ่งซึโตมุนะครับก็รอดชีวิตมาได้อีกครั้งวิ่งกลับไปหาภรรยาที่บ้านแต่ตอนนั้นเองบ้านของเขาก็เละตุ้มเป๊ะเรียบร้อยแล้วยังไงก็ตามนะครับภรรยาและลูกของเขาก็ยังรอดชีวิตอยู่เพราะตอนนั้นทั้งคู่ก็ออกไปซื้อยาให้สามีนอกเมืองพอดีสุดท้ายนะครับซึโตมุก็รอดมาได้แล้วก็ทำงานเป็นนักพูดต่อต้านการใช้ระเบิดนิวเคลียร์และยังอายุยืนถึงเก้าสิบสามปีด้วยเป็นไงครับคิดว่าชายคนนี้ดวงดีที่สุดในโลกหรือดวงซวยที่สุดในโลกกันแน่